คงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมว่าเราการที่มาเที่ยวในธรรมชาติยิ่งฤดูท่องเที่ยวเนี่ยอากาศจะเย็นๆ
อืม
สิ่งที่สำคัญคือถุงนอน
ใช่
ครับผมแล้วก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับที่ว่าเราเข้าไปนอนแล้วในถุงนอน เสร็จปุ๊บนึงมีคนมาบอกว่าเฮ้ยขอกุญแจรถหน่อยเดี๋ยวไปหยิบของให้หน่อย
โอ้โห
เสร็จแล้วคุณก็ต้องถอดถุงนอนเดินออกมาอีกหรือว่ากำลังจะหลับเลยเพื่อนเอ้ยอย่าเพิ่งนอนมาคุยกันก่อนโอ้โหก็ต้องถอดถุงนอนออกมา
นรก อืมครับผม
หรือบางทีไปเที่ยวลืมเสื้อหนาว
ครับผม
มีแต่ถุงนอน
ไม่รู้ทำไงครับผมมีทางทางออกให้เพื่อนๆอะไรวะอะไร
เดี๋ยวก่อนมีอีกอย่างหนึ่ง ที่ลำบากที่สุดคือการ
อ๋ออีกอย่างคือพวกที่ชอบนอนเปลครับ
ได้ผมกำลังจะบอกเรื่องนั้นแหละ
ใช่
ครับผมนอนเปลนี่ครับเคยไหมครับกว่าจะใส่ถุงนอนในเปลได้นะโอ้โห
เคยครับ ไม่ต่ำกว่าสิบนาทีแน่นอน
ครับผมเป็นอะไรที่
คือ
อึดอัดที่สุด
นอนแล้วไม่อยากลุกออกมาฉี่หรืออะไรเลยเพราะว่ากลับไปต้องไป
อืม ครับผม
ใช่
ดิ้นใส่ถุงนอนอีก
ครับผมผมมีทางออกให้เพื่อนๆที่ต้องมีภาระอย่างนี้นี่ครับถุงนอน
มันคืออะไร
นี่คือถุงนอนของ Coleman รุ่นนี้ชื่อว่า Cornet Cornet จะมีอยู่ประมาณสามรุ่นก็คือสิบห้าองศาสิบองศาห้าองศาข้อดีมันคือไงนี่นี่คือถุงนอนหน้าตาก็เหมือนถุงนอนธรรมดาปุ๊บแต่ขอโทษตรงปลายเท้าเนี่ยสามารถเปิดออกมาได้
โอ้โห
นะครับผมเปิดเปิดปลายเท้าได้แต่เท่านั้นไม่พอเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับการการสวมถุงนอนนี่ปั๊บดูนะครับชวบหนึ่งนี่เท้าเราเปิดมาปั๊บเสร็จครับนี่สามารถมือไม้ใช้ได้หมดครับ
โอ้มีแขนด้วย
สโน
อันนี้มันนอนชาเขียว
นี่ นี่เป็นไงเล่ามีมือมีเท้าปุ๊บจะนั่งนั่งหนาวๆข้างนอกกับเพื่อนก็ได้เห็นไหมนั่งคุยกันเฮฮาจะนอนเปก็
โอ้โห
ทำอะไรอ่ะสบายมาก
นอนชาเขียวชัด
ถ้าเข้าไปในในเขาเรียกอะไรในเต็นท์หรือในเปลปุ๊บคุณจะรูดซิปปิดเท้า
ๆอืม
กันความเย็นก็ได้ขอโทษครับตื่นมากลางคืนโอ้ปวดฉี่จังเลยครับ
โอ้โห
ไหนทำทำยังไงนะต่อ
อันนี้คิดจินตนาการเองแล้วกันครับผมเห็นไหมง่ายไหมครับ
ง่ายมาก
โอ้โห
ไหนไหนลองขึ้นเปลให้ดูหน่อยขึ้นเปลด้วยด้วยถุงนอน
ขึ้นเปลตัวต้องขึ้นได้ไหม
อ่ะ พี่แหละใส่แล้ว
เฮ้ยพี่กลัวกิ้งลงมานี่นะครับ
เฮ้ยตัวมีส่วนร่วมหน่อยแล้วใส่ถุงนอน
โอเค
เอ้ยใส่เราเราเป็นหนอนชาเขียวนี่ครับเราก็เดินไปตามเต็นท์ทั่วไปสบายมากเป็นเหมือนอะไรเทเลทับปี้
เดี๋ยวจะบี
อ้าวนี่ครับปลายเท้าก็เปิดซิปที่ปลายเท้าก่อนที่ใส่เข้าไป
เฮ้ยแล้วใส่เสร็จแล้วก้มลงไปปิดซิปที่ปลายเท้าได้ป่ะเนี่ย
อะไรนะครับ <laughs> ต้องไปนอนก่อนพี่
เฮ้ย ได้ดิ มันต้องทำได้
อ้าวโอเค เห็นไหมครับ หนีบขาไว้ก่อนหนีบขาไว้ก่อนเออ นี่ เท่ว่ะ เป็นเสื้อกั๊กนะเหมือนเสื้อกั๊ก
แต่ครับ
แล้วก็
แสดงว่าเสื้อนิสัยไม่ดี
ที่จริงอ่ะเราเราเราไอ้ตรงนี้ก็มีซิปนะครับตรงแขนเนี่ยสามารถรูดปิดได้ถ้าในกรณีที่ไม่อยาก จะเอาแขนออกมาใช่ไหมเราสามารถอ่านหนังสือ ทำนี่ทำกับข้าวได้อย่าว่างูนี่เลยโทษเถอะ
ทำไมเมื่อคืนไม่ใส่ทำกับข้าว
อายเว้ย
ทำได้ทุกอย่างเลย
มา
อาไปขึ้นไป
เอาเลยครับผม มนุษย์นอนเปลในชอบเลยครับผมบอกไว้ก่อน
โอ้โหสะดวกขึ้นเยอะ
เห็นไหมครับปั๊บ
โอ๊ยครับ
อ้าว ปุ๊บอ่ะเห็นไหมครับไม่ต้องไปขกแขกขกแขกขกแขกในเปลเลยเห็นไหม
เรียบร้อยพร้อมนอน
นอนเลยครับ เฮ้ยตัวอย่าเพิ่งนอนดิ
เออ
นั่งคุยกันก่อน
เฮ้ ได้
นะ
โถ
ปั๊บ คุณจินตนาการนี่ครับต้องออกจากเปลมาแล้วต้องถอดถุงนอนในเปลอีกทีแล้วก็ต้องออกมาใหม่
เรียบร้อย
อันนี้คือแบบว่า สุดติ่งฮะ เป็นทางเลือกที่ดีมากครับ
ใครที่มีเปย์ควรจะมีสักหนึ่งอัน
จำไว้นะครับ Coleman Cornet สุดยอดถุงนอนเดินได้
โดดโดดโดดได้โดดเอาโดดหน่อย
เทเลฟี่ดิง <laughs> อายว่ะ